สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับนุ่นอีกแล้ว เออขบวนเจ็ดห้า วิ่งมาจากนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสี่ สิบสามนะอ๋อ ทำไมเจ็ดห้ามันวิ่งใส่นครราชสีมา น้ำท่วมครับทางขาดอ่ะ ตอนนี้ก็ปล่อยเจ็ดห้าไปก่อนนะสี่สองเจ็ดตามมา เจ็ดห้าก็วิ่งยาวไปเลยนะครับ อืม ไปแล้วครับวิ่งยาวไปจีระ